สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง 12 ราศี และวันนี้มาอัปเดตข่าวสารดวงชะตารายสัปดาห์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2567 นะคะ พบกับอาจารย์เจน อาจารย์เจนจะมาไขข้อข้องใจนะคะในหลายๆคนที่กำลังสับสนกับการดำเนินชีวิต และก็ปัญหาอุปสรรคถาโถมและช่วงนี้ทำไมรู้สึกจิตตกซึมเศร้าหรือคิดมากมายขนาดนี้มันเป็นเพราะอะไรนะคะ ก่อนเราจะเข้าไปฟังในชาวราศีกรกฎนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญและคนโชคดี ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ก็ขอให้บารมีครูบาอาจารย์ส่งพลังให้กับคุณก้าวผ่านอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงค่ะ ในชาวราศีกรกฎนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีพลังวิเศษแล้วก็มีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องบอกว่าเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คิดจะทำการสิ่งใด ถ้าไม่ผิดทำนองคลองธรรม อยู่ในศีลธรรม จะเกิดผลดีงามมาก โดยเฉพาะใครที่กำลังเรียนรู้ กำลังอยากได้ความรู้เพิ่มเติม กำลังอยากจะศึกษาเล่าเรียน แล้วก็ใครที่คิดว่าตัวเองทำคุณงามความดีมานาน ตอนนี้ผลบุญทั้งหลายทั้งปวงจะส่งผลให้คุณใจเบาสบาย และมีบางสิ่งบางอย่างมาช่วยให้คุณรอดพ้นจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ใครติดหนี้ก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ใครอับจนซึ่งหนทางก็จะมีหนทางที่เดินต่อไปนะคะ ใครที่รู้สึกไม่ค่อยดีเลยในเรื่องของสุขภาพก็จะดีขึ้น เพราะที่ผ่านมาคุณได้ใช้ซึ่งวารกรรมหมดแล้วนะคะ ในดวงชะตาของในชาวราศีกรกฎสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ต้องบอกว่าทำการสิ่งใดก็จะเจริญก้าวหน้า ปากหวานจะทำให้คนใจอ่อน ปากหวานจะทำให้คุณชนะราชสีห์ได้ เพราะฉะนั้นในชาวราศีกรกฎ เจรจาพาทีอะไรให้เป็นเสน่ห์เป็นที่รักต่อทุกคนนะคะ เพราะว่าความฉลาดแล้วก็ความปากหวานแล้วก็การมีเสน่ห์คุณจะดึงดูด แม้กระทั่งว่า เอาคนที่มีอำนาจมีบารมีมาใช้งานได้เลย เรียกว่ามีพลังขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมีณใจอ่อนมาช่วยแบบนี้นะคะ คุณก็ต้องเสริมในเรื่องของ น้ำมันว่านพญาไก่แดง หรือในเรื่องสีผึ้งนะคะ ใครที่มีอยู่แล้วก็นำมาใช้นะคะ ให้ใช้ทุกวันนะ ใช้ทุกวัน เวลาทาให้วนตามเข็มนาฬิกานะคะ จะช่วยส่งเสริมมากๆ และใครที่กำลัง ศึกษาในเรื่องของการขยับขยายงาน การช่องทางการขาย การเดินทางลายเส้นใหม่ในการทำธุรกิจนะคะ การหาลูกค้าเพิ่มเติมต้องบอกว่าส่งผลมากๆ ช่วงนี้ดวงชะตาของคุณต้องบอกว่า ปากหวานนะคะ เงินก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมเอง แล้วคุณก็จะรู้สึกชิลๆสบายขึ้นนะ เป็นความ สบายใจของในชาวราศีกรกฎที่อาจารย์รับรู้ได้เลยนะคะ ว่าคุณจะรู้สึกอะไรที่มันยื้อไม่ไหวก็จะปล่อย อะไรที่เราจะต้องทำมุ่งมั่นต่อไปคุณก็จะไม่กลัวอะไรเลย เพราะฉะนั้นในชาวราศีกรกฎก็จะทำงานอะไรหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะคิดกะอ่านทำการสิ่งใดที่คิดว่าเอาไม่ได้ละสุดมือสอยจะปล่อยละคุณก็จะฟ้ากลับมาได้นะคะ แล้วก็ใครตอนนี้นะฟังให้ดีนะ ใครที่เป็นโสดหรือเพิ่งเลิกกับแฟน คุณจะค้นพบความจริงเลยว่าคุณน่ะนั้นอยู่คนเดียวแล้วชิลมาก อยู่คนเดียวแล้วมีความสุขสามารถ control ได้ หรือจะพบนัยยะที่ ความรักที่ไม่ต้องครอบครอง ความรักที่เหนือกว่าการว่าครอบครอง คุณจะสามารถ control ได้ เพราะฉะนั้นคุณจะปล่อยวางในเรื่องความรัก นะ ไม่ยึดติด เพราะอะไรอาจารย์ย้ำในชาวราศีกรกฎนะคะ เพราะเป็นชาวราศีที่ รักครอบครัวมาก ถ้ามีแฟนแล้วก็จะรักมาก มีลูกก็จะรักมาก ห่วงมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นทำให้คุณยึดติดไปหมดทุกอย่าง สุดท้ายพลังอันถาโถมมันจะมาลุมอยู่ที่คุณ แต่ช่วงนี้สัปดาห์นี้คุณจะรู้สึกปล่อยเคลียร์นะ เกียร์ว่างเลย แล้วคุณจะสามารถทำอะไรทุกอย่างได้ดียิ่งขึ้น คุณจะรู้สึกเลยความเบาสบาย ร่างกายไม่กดดัน สมองที่โล่งมันสามารถคิดงานได้เยอะ เพราะฉะนั้นช่วงชิลซีซั่นใหม่ชีวิตของในชาวกรกฎเกิดขึ้นแล้วค่ะ ความโชคดีของคุณยิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทอง คือการใจเบา คลาย ไม่เครียด ไม่กดดัน ไม่ทำร้ายตัวเองทางอ้อม เงินทองก็จะไหลมาเทมา จำไว้อย่างหนึ่งในชาวราศีกรกฎสัปดาห์นี้ ยิ่งคุณสุขกายสบายใจมากเท่าไหร่ มีสมาธิมากเท่าไหร่ ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ สวดมนต์ภาวนาไหว้พระทำบุญ ช่วยเหลือคน คุณจะยิ่งเจริญก้าวหน้า แต่งานของคุณอย่าทำหน้าเดียว พยายามทำอะไรหลายๆงาน แล้วคุณจะมีความสุขมาก เพราะฉะนั้นเป็นสัปดาห์ที่ในชาวราศีกรกฎ เขาเรียกว่ายกภูเขาออกจากอกเลย แล้วคุณจะโล่งขึ้น อะไรทุกอย่างคุณจะปรับเส้นทางใหม่ ในการวางแผนธุรกิจ ในการใช้เงิน ในการบริหารคน ในการอยู่กับใคร ในการที่วางแผนเรื่องการเงิน อะไรที่ไม่ใช่คุณก็ตัดออกนะคะ อะไรที่มัน save ได้คุณก็ save เพราะฉะนั้นคุณจะรู้ตรงกลางของเรื่องรายรับและรายจ่ายและอะไรที่แบกไว้แล้วหนัก อย่างในบางคนอาจจะต้องเดินทางไกลๆอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อจะต้องมาทำงานอะไรก็แล้วแต่ คุณอาจจะย้ายบ้านไปอยู่ใกล้ขึ้น หรืออาจจะค้นพบความจริงว่า ในการที่คุณยึดอะไรไว้บางอย่าง แล้วคุณปล่อยมันคุณรู้สึกสบาย แต่แท้ที่สุดอย่างใดในชาวราศีกรกฎก็จะต้องทำงานหลายๆอย่างแล้วก็ชิลๆกับมัน แล้วคุณจะยิ่งได้เงิน เคยเข้าใจฟีลนี้ไหม เหมือนคนบางคนเราจะสังเกตดู บางราศีนะ อยู่เฉยๆ เหมือนคนไม่ทำอะไรเลย แต่เขาโอเคมาก แล้วเขาก็บอกเขาทำงานตลอด แต่ร่างกายเขาไม่ทุกข์ นี่คือคนที่มีบุญมากๆ เพราะฉะนั้น ความรู้สึกนี้ในชาวกรกฎจะได้รับ อาจารย์ว่าคู่ควรมาก เพราะกรกฎเป็นราศีที่พ่อพระแม่พระจริงๆ แล้วก็ถ้าทำงานเกี่ยวกับ อะไรที่เกี่ยวกับศาสนา เกี่ยวกับศีลธรรม จะยิ่งส่งผลอันดีงามนะคะ แล้วก็เป็นเดือนเกิดของในชาวราศีกรกฎด้วย เพราะฉะนั้นเสริมในเรื่องของวาจา แล้วก็จะเรื่องอาชีพที่ ดีนะคะ ก็จะเป็นในอาชีพเกี่ยวกับการซื้อมาขายไป จะทำให้เงินคล่อง พูดจาเจรจาอะไรให้ปากหวานเข้าไว้นะคะ คุณก็จะได้สิ่งนั้นมาแบบไม่ยากเลยนะคะ แสดงความยินดีกับในชาวราศีกรกฎในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ ข่าวสารดวงชะตาของท่านที่ท่านจะไม่พลาดการวางแผนทุกจังหวะชีวิตค่ะ